การทำงานกับ fingo เนี่ยนะครับถ้าเราเป็น พี เอส นะครับ แล้วเราไปแนะนำ พี เอส ครับ เราก็ได้ค่าแนะนำสามร้อยเจ็ดสิบห้า พี เอส แนะนำต่อ พี เอส ก็ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับ A แนะนำ B นะครับแต่เราได้ศูนย์บาทครับ แล้วก็มีคนใหม่เกิดขึ้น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 เลือกลงไปกี่คนก็ตามนะครับ ต่อให้มีเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับ ท่านก็ได้ศูนย์บาทครับเพราะว่าเรามีตำแหน่งแค่ พี เอส ซึ่งทุกคนวันนี้เป็น พี เอส อยู่เราต้องรีบหนีตำแหน่งนี้ครับ เราไม่กอดมันได้นานครับเอาไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแล้วหนีเลยครับอย่าไปอยู่กับมันครับเพราะมันไม่ทำให้เรารวยครับมันทำให้เราได้เงินเฉยๆแต่มันไม่รวยครับอ่า ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแนะนำได้คนเดียวนะครับแต่มีคนเข้ามาเพิ่มอีกตั้งเยอะนะครับเห็นไหมครับ เอามาดูครับ ถ้าเกิดว่าท่านเป็น เอ เอ็ม ล่ะ แนะนำ A A P พี เอส ท่านได้เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ค่อยชั่วหน่อยครับเพราะว่าได้เงินมากขึ้นเท่าตัวนะครับ A แนะนำ B นะครับ อ่า A ได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าท่านได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าครับโอ้แบ่งคนละครึ่งสุดยอด เพราะนั้นสามร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะวิ่งขึ้นไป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 มีกี่สายล่ะขึ้นไปเลยสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับมีกี่คนกี่คนก็ขึ้นไปเลยครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าเห็นไหมแค่ห้าคนนะครับท่านได้เงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าท่านเป็น เอ เอ็ม ถ้าเกิดสิบเราแนะนำสิบคนล่ะ สิบคนก็แนะนำได้มากน้อยก็วิ่งขึ้นไป มันก็เป็นเงินสิบเท่าสิครับ โอ้โหแบบนี้คืนนี้จะนอนกันไหมเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดมีคนตำแหน่งเท่ากับเราขวางอยู่นะครับคือที่ เอ เอ็ม ท่านยังได้อีกรหัสละ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ เจ็ดสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทขึ้นไปทุกรหัสใต้ เอ เอ็ม ครับ อ่ะ ถ้าเกิดท่านขึ้น เอ ที ล่ะแนะนำ A ได้ หนึ่งพันสิบสาม บาทโอ้แม่เจ้า A แนะนำ B ท่านก็ได้ส่วนต่างไปหกร้อยสามสิบแปดและหกร้อยสามสิบแปดวิ่งขึ้นไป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  จำนวนมหาศาล infinity ครับแต่มันไม่ใช่สายเดียวแบบนี้มันจะเป็นสิบสายยี่สิบสายนะครับแนะนำมากบ้างน้อยบ้างวิ่งขึ้นไปแล้วถ้าเกิดท่านอยู่นานจนกระทั่งสักสี่ห้าหกเดือนหรือหมื่นหรือหนึ่งปีนะครับ มันจะมีคนเข้ามาอีกเป็นพันเป็นหมื่นท่านลองคิดดูครับโทรศัพท์ท่านมันจะดังวิ่งโกวิ่งโกตลอดวันตลอดคืน ท่านจะรู้สึกยังไง ความสุขความปิติ มันเต็มชีวิตท่านเลยนะครับ มีหนำซ้ำครับถ้ามี เอ เอ็ม ขึ้นมาขวางที่ตำแหน่งเรานะครับท่านยังได้ส่วนต่างจากคนใหม่เข้ามาอีกสองร้อยหกสิบสาม หรือถ้ามี เอ ที ขึ้นมาขวาง ใต้ เอ ที ที่สมัครใหม่เข้ามาท่านได้ได้อีกจากบริษัทเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ทุกรหัส นั่นว่าเราสร้างทีมวันนี้นะครับไม่เหนื่อยฟรีครับ ต่อให้คนที่เข้ามาตำแหน่งสูงเท่าเรา เราก็ยังได้ตังค์ จากใต้องค์กรเขาเนี่ยทั้งหมดเจ็ดสิบห้า บาทไม่มีที่สิ้นสุดครับ นะครับดูเอาเองนะครับว่า ถ้าเราตำแหน่งแค่ พี เอส เงินเราหายไป สามพัน กว่าบาทนะครับ นะเพราะว่าเราไม่ได้ข้างล่างครับ มันต้องรีบขึ้นครับพรุ่งนี้ขึ้น เอ เอ็ม กันเลยครับไม่ต้องรอ นะท่านด็อกเตอร์ก็บอกว่าลูกศิษย์สมัครเลยท่านอัปเกรดสมัครสักร้อยคนอัปเกรดสักสามสิบเลยครับท่านแนะนำเองทั้งหมดนะครับท่านก็ขึ้น เอ เอ็ม ได้ครับ นะ ผ่านไปครับ มาดูเชิงลึกรายได้จาก cashback หน่อยนะครับ ท่านนะครับเป็น พี เอส นำ A A ไป A ไปช้อปปิ้งครับหลังจากอัปเกรดแล้วนะครับท่านได้ศูนย์บาทครับ ท่านแนะนำ B B ไม่อัปเกรดท่านได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อไปครับ ถ้าท่านเป็น เอ เอ็ม ล่ะครับท่านแนะนำ A A อัปเกรดแล้วไปช้อปปิ้งท่านได้ส่วนต่าง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะ A ได้สิบท่านได้สิบสี่เพราะนั้นส่วนที่เหลือก็เป็นของท่านครับ ท่านแนะนำ B B ไม่อัปเกรด B ไปช้อปปิ้งท่านได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าเกิดมีคนใต้ล่างท่านขึ้นตำแหน่งเท่ากับท่านนะครับเป็น เอ เอ็ม เอ เอ็ม มีรายได้รวมจาก cashback ทั้งหมดนะครับของเขาในทีมของเขานะครับได้มาเท่าไหร่นะครับท่านมีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่บริษัทจะให้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ทำไมมันดีอย่างนี้นะครับและอย่างนี้ครับท่านขึ้น เอ ที ครับ ท่านแนะนำ A ครับ A เป็น พี เอส แล้วไปช้อปปิ้งครับท่านได้ส่วนต่าง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ B ไม่อัปเกรดท่านได้ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเกิดมีคนใต้ล่างนะครับขึ้นตำแหน่ง ชนกับท่านเลยนะครับคือ เอ ที เนี่ย ท่านจะได้ส่วนต่างจากยอดรวม เอ ที ของคนนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี เอ เอ็ม ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปยังท่านด้วยนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ก็ว่ามันรวยแล้วนะครับมาเจออันนี้อีกครับ มันยิ่งหนักเข้าไปอีกครับ โอ้โหครับมันสุดยอดจริงๆไหม อ่าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เห็นว่า วันนี้เราจะอยู่ตำแหน่งไหนดีเอาให้ชัดๆนะว่าแต่ละตำแหน่งมีมีได้มีเสียอย่างไรนะครับเอาให้ลึกๆเลยนะครับ ถ้าท่านเป็น shopper นะครับคือสมัครแล้วไม่อัปเกรดก็ได้คูปองแรกเข้าห้าสิบบาทครับ ได้โปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะครับตามที่บริษัทเขาจัดนะครับแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการช็อปช็อปช็อปแชร์ไปก็ไม่ได้ตังค์ครับ มีความสุขกับการซื้อของถูกครับโอเคพอใจก็อยู่แค่นี้ไม่ต้องอัปเกรดนะครับ ส่วนคนที่อัปเกรดมาแล้วนะครับเป็น พี เอส นะครับ รับสินค้าของขวัญหนึ่งรายการ รับคูปองส่วนลด ห้าพัน บาทเออ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุกครั้งที่มีการไปช็อปก็จะได้เงินกลับคืนมา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโบนัสแรกเข้าของ พี เอส คือคนที่เราแนะนำใน สามร้อยเจ็ดสิบห้า Cashback จาก shopper ก็คือจากคนที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับไปช้อปปิ้ง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จบ ถ้าท่านเป็น เอ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม เข้าไปช็อปได้เงินคืนกลับมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่ท่านแนะนำตรง เจ็ดร้อยห้าสิบ สิบ โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่อยู่ใต้ พี เอส นะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้า โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่อยู่ใต้ เอ เอ็ม เจ็ดสิบห้า บาท Cashback จาก shopper คือคนที่สมัครฟรีไม่อัปเกรดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Cashback จาก พี เอส ที่ช้อปปิ้งนะครับอีก สี่เปอร์เซ็นต์ รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Cashback ของตำแหน่งชนเราคือ เอ เอ็ม เจ็ดข้อครับ โอ้โห ได้เงินแสนแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ จะไปไหนเสียใช่ไหมเงินแสนในเรื่องเล็กเลยทีนี้ครับ ต่อไปตำแหน่งสูงสุดครับคือ เอ เอ็ม ครับ ท่านจะได้รับเงินคืนจากการช้อปปิ้งของตัวเอง สิบห้าจุดหก ครับ โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่ท่านแนะนำตรง หนึ่งพันสิบสาม บาท ทุกรหัสครับ โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่อยู่ใต้ พี เอส ครับ รหัสละ หกร้อยสามสิบแปด บาท สามสิบแปด บาทนะครับ Infinity ไม่มีที่สิ้นสุดครับ โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่อยู่ใต้ เอ เอ็ม ตำแหน่ง เอ เอ็ม ขึ้นมาอีกนะครับ ท่านยังได้อีกรหัสละ สองร้อยหกสิบสาม โบนัสแรกเข้าของ พี เอส ที่อยู่ใต้ เอ ที ท่านจะได้ เจ็ดสิบห้า บาททุกรหัสครับ cashback กลับคืนจาก shopper คือคนที่สมัครไม่อัปเกรด สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ cashback จาก พี เอส คือคนที่ท่าน คนข้างล่างที่อยู่ใต้ท่านนะครับ อ่า ที่อยู่ใต้ท่านนะครับ ไม่ใช่คนแค่คนเราแนะนำตรงนะครับ ผมพิมพ์ผิดนะครับ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก cashback ตำแหน่ง เอ เอ็ม ที่อยู่ใต้เรา เขาได้เท่าไหร่ท่านได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทเพิ่มให้นะครับ และรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก cashback ของ เอ ที ครับ โอ้โหครับ มองเห็นเงิน ลองเห็นโอกาสจะปลดหนี้ปลดสินไหมครับ นะครับ นี่นะครับ เงิน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขสวยนะครับ จะช่วยปลดหนี้ปลดสินพวกเราอย่างแน่นอนครับพี่น้อง เงินจะหลั่งไหลมาจากฟากฟ้ามาสู่กระเป๋าของท่านนะครับ ทั้งวันทั้งคืนพี่น้องจะมีความสุขนะครับ ปลดหนี้ปลดสินชีวิตไร้โรคาพยาธิ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตนะครับ แต่ทุกอย่างขาดเงินไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ประตูเงินประตูทองขุมทรัพย์เปิดแล้วครับ ขอให้ทุกท่านจงทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ที่สุด เหมือนที่ผมกล่าวมาแล้วกอบโกยมันไป ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยรับเงินกันอย่างมีความสุขและไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ